แนะนำ comp ฮีโร่ไว้ใช้เก็บถ้วยฉบับ ROV จึ๋งปั๋ง โดยจะมีตัวอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง ตุ่นมากับพอย เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากระพอยได้เลย จุ๊บวะโดยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวผมเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำ comp ฮีโร่ที่ผมแนะนำเนี่ยไปใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ โดย comp ฮีโร่ที่ผมใช้ในการเก็บถ้วยเนี่ยจะเป็นฮีโร่ที่มาจากความมั่นใจของเพื่อนในทีมนะครับ ซึ่งไม่ได้การันตีนะครับว่าเพื่อนเอาไปใช้ตามเนี่ยแล้วจะชนะ 100%ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่างทั้งความชำนาญฮีโร่ความมั่นใจภายในทีมรวมถึงทีมเวิร์กด้วยนะครับ โดย comp ฮีโร่ที่ผมใช้ในการเก็บถ้วยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ โดย comp ที่1เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลินาน่าแวนเฮเลนอาร์อีและก็ฟอร์เรนนะครับ ซึ่ง comp นี้เนี่ยจะเป็น comp ประเภทต้นเกมจ๋าเลยนะครับ โดยวิธีการเล่นเนี่ยจะเป็นการเล่นแบบ 4-1 นะครับ ปล่อยฟอร์เรนติโนยืนคนเดียว แล้วจะนำเมกาปานเนี่ยมาเล่นเลนแวนกับเฮเลนนะครับ เพราะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีใช่ไหมล่ะครับว่าแวนในปัจจุบันเนี่ยมันโกงมากๆเลยในช่วงต้นเกม ดังนั้นเนี่ยถ้าแวนเล่นสบายเนี่ยป้อมศัตรูเนี่ยก็แหกได้ง่ายๆเลย แต่การที่จะเล่น comp แวนเฮเลนเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ ถ้าคิดจะเล่น comp นี้ก็แนะนำว่าให้แมนบาล็อกทิ้งไป เพราะแวนเฮเลนจะเหนื่อยมากนะครับถ้าเจอกับมาล็อก โดย comp ฮีโร่ comp นี้เนี่ยผมใช้เวลาจบเกมประมาณ 5-7 นาทีไม่เกินนี้นะครับ เป็น comp ที่เกมเร็วมากๆ ซึ่งข้อดีและก็จุดเด่นของ comp นี้เนี่ยก็คือเป็น comp ที่เล่นต้นเกมได้ดีมาก ระเบิดป่าแล้วก็เล่น carry ที่สำคัญได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยยังแก้ทางพวก comp poke comp อะไรด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ comp นี้เนี่ยเป็น comp ที่เล่น fight ยาวๆได้เก่งมากๆเลยนะครับ fight มังกรตอนแรกเนี่ยโคตรโหดเลย ในส่วนของ comp ที่2เนี่ยก็ถ้าจะเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยเปลี่ยนแปลงแค่โรมมิ่งกับ carry โดยจะประกอบไปด้วยลิเนน่าฟอร์เรนโนเอลซูซีเนียลและก็อาร์อีนะครับ โดยฮีโร่ comp นี้เนี่ยจะเป็น comp ที่ดุดันมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกเลนเนี่ยสามารถเล่นใส่ทีมตรงข้ามได้อย่างห้าวๆเลยนะครับ เพราะเนื่องจากมีเซเนียลในการรอซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น off ป่าหรือว่า mage เนี่ยเลนไหนโดนซีเนียลก็ standby พร้อม warp ไปช่วย ซึ่งจะทำให้แต่ละตำแหน่งเนี่ยมีอิสระในการเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปฟอร์ carry หรือเล่นกับ carry อย่างเดียว ซึ่ง comp เนี้ยจะเริ่มเก่งหรือพังงาดขึ้นมาเนี่ยก็ต่อเมื่อซีเนียลเวล4นะครับ ซึ่งด้วยความที่ซีเนียลต้องคอย warp ไปช่วยเพื่อนที่เลนอื่นเนี่ยจึงทำให้ไม่มี support ในการคอยเลี้ยงหรือคอยกัน carry นะครับ ดังนั้นเนี่ย carry จึงต้องมีความสามารถในการยืนคนเดียวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ซึ่งเอลซูเนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ เพราะมีความสามารถในการกดเลน carry แบบ1ต่อ1ได้ดีมากๆ ทั้งยังยืนเลนคนเดียวได้แข็งมากๆเลยนะครับ เพราะมีความสามารถในการเคลียร์ creep จากระยะไกลด้วย skill 2จึงทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยโอกาสที่จะได้ carry จากเอลซูตายได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับ หรือถ้าหากทีมของเพื่อนๆเนี่ยเล่นเอลซูกันไม่เป็นก็สามารถหยิบ carry ตัวอื่นมาได้นะครับ แต่อาจจะต้องให้ mage เนี่ยมาคอยยืนประคองช่วยนะครับเวลาที่ซีเนียร์ warp ไปที่อื่นนั่นเองและนี่ก็คือ comp ฮีโร่ที่ผมใช้ในการเก็บถ้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถลองนำไปใช้กันได้นะครับได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันด้วยและนี่ก็คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ